วัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 เดือนมิถุนายน 2568 เป็นวันเก็บกระดูกและบรรจุอัฐิของคุณบุญนาค นาพิมาย หรือลุงคำหล่าพาแซ่บ ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
หำก็ไหลลงมา หัวเข่าไหลลงมา
เอามือ
นั่ง
บ่ได้เลยนี่
นั่งบ่แล้วเลย
โอ้ย ปวดขา
ปวดขา
เอฟซีเข้ามาได้หลายๆ นะ
นะโม
สมัยสุวรรณเนี่ยเป็นสมัยทันสมัย คือให้ยายแหม่มอันนึง
แม่นดี
ชื่อแถวนั้นนะวะ
เอาแต่อย่างว่าอย่าง
ผมเป็นตัวแทนของเจ้าภาพต้องขอขอบคุณแม่ครัวและทีมงานทุกคนที่อดตาหลับขับตานอนทำกับข้าวพระและเลี้ยงแขก นี่ก็เป็นบรรยากาศของการทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ เวลาต่อมาพิธีจุอัฐิเป็นขั้นตอนสุดท้ายของพิธีการ สำหรับวันนี้อู๋คิมยังชาแนลขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ